ร้อยเอ็ด News Stories.
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้นะคะเจ้ากับคุณพ่อก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณที่กำลังทำธูปกันอยู่พอดีนะคะเดี๋ยวจะให้คุณพ่อแนะนำก่อนดีกว่าค่ะว่าในขั้นตอนการทำธูปเนี่ยกว่าจะได้มาดอกหนึ่งเราต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างและมีขั้นตอนอะไรบ้างค่ะ
ครับคือ การผลิตธูปหอม ในเบื้องต้นจะต้องจัดหาวัตถุดิบที่จะใช้ในการผลิตเสียก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
มันจะมีอันดับแรกก็คือก้านไม้นะครับ
ก้านไม้
นะครับไม้ก้านธูป
อืม
แล้วก็ยางบง
ยางบง
นะครับยางบง
ยางบงนะคะ
หรือเขาเรียกอีกอย่างก็คือโกบัวนะครับ
โกบัว
อ่าอันนี้ก็ขาดไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ขี้เลื่อยนะฮะมีขี้เลื่อยด้วย
มีขี้เลื่อยด้วยแต่ว่าขี้เลื่อยเนี่ยถ้าเท่าที่จะสังเกตคือมันจะไม่เหมือนขี้เลื่อยเหมือนแบบที่มันเพิ่งเลือกมาอันนี้เป็นแบบละเอียดเลย
อันนี้คือ เขาร่อนเสร็จนะฮะ
อ่า
จริงๆเขาขนออกจากโรงเลื่อย
ค่ะ
แต่ทีนี้พอจะมาทำธูปได้คือต้องต้องร่อนให้ละเอียดซะก่อนนะฮะ
ต้องให้เป็นผงละเอียดเลยอ๋อค่ะแล้วมีอะไรอีกคะคุณพ่อ
ครับผมอ่า แล้วก็จันขาวด้วยนะครับ
จันขาว
อืม
จันขาวนี่มีไว้ช่วยในเรื่อง
คือจันขาวเนี่ยไว้แต่งหน้ารอบสุดท้ายนะครับที่มีสีขาวอะไรเงี้ย
เออ อ๋อ
ที่ที่เขาแต่งหน้าเป็นสีขาว
ค่ะ
แล้วสำหรับ หน้าธูปนี่นะจะเป็นสีแดงสีเขียวสีส้มอะไรก็แล้วแต่ก็ก็คือตอนสุดท้ายนะครับ
อืมก็คือขั้นตอนสุดท้ายเลย
ฮะเหมือนเหมือนกับไอ้สีขาวนะ
ค่ะก็คืออยากจะได้สีแดงก็ก็เราย้อมสีเหรอคะผสมสีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับก็ก็ลงแดงไปนะฮะ สีแดงสีส้มอะไรก็แล้วแต่สีเขียวนะครับ
อา ค่ะ
ดำก็มี
ดำก็มี
อันอันนี้คือ อีกอย่าง คือการผลิตธูป
ค่ะ
วัตถุดิบที่ใช้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับเกรดของธูปใช่ไหม
อืม
ธูปอย่างดีก็มี นะฮะอย่างธรรมดาก็มี
อา ค่ะ
ถ้าพูดถึงอย่างดีก็ต้องเพิ่มน้ำหอมหรือเกรดน้ำหอมอะไรแบบนี้นะครับ
อืม
อ่า
เนี่ยแหละค่ะเจ้ากำลังจะถามอยู่พอดีแล้วที่เวลาเราจุดแล้วจะได้กลิ่นหอมๆนี่มาจากไหนคะว่าก็คือใส่น้ำหอมเพิ่มเข้าไป
ครับ คือคือคือใส่น้ำหอมจะชอบกินมะลิหรือว่าจะกฤษณาหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะฮะคือคือคือขึ้นอยู่กับออเดอร์สั่งเข้ามาเท่านั้นเอง
อา ค่ะ อืม ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าขั้นตอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยมียังไงบ้างเนาะ
สำหรับ ครับ ขั้นตอน พอเรามีวัตถุดิบครบเสร็จนะฮะตามที่ผมกล่าวมานะครับแล้วก็เอามัดไม้มานะครับมัดไม้มาแล้วก็ผ่าแล้วก็
ค่ะ อืม อืม
มีรัง รองไม้นะฮะ
ก็คือแบบนี้
ครับคือแบบนี้
ค่ะ
อ่าแล้วทีนี้ก็ ต้องมีตุ่มน้ำด้วยอะไรอย่างนี้นะครับน้ำธรรมดานะครับน้ำธรรมดา
เป็นน้ำธรรมดาได้เลย
ครับผมการเริ่มจะทำธูปขั้นตอนแรกก็คือรอบแรกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การจะทำธูป
ค่ะ
จะเอาเนื้อสั้นเนื้อยาว
อืม
ที่ตลาดสั่งเรามาหรือว่าออเดอร์สั่งมา
ค่ะ
เราต้องมีไม้วัดขามันนะครับ
อ๋อ อันนี้ก็คือไม้สำหรับวัดขา
ไม้วัดขาครับ จะเอาขายาวขาสั้นนะฮะมันขึ้นอยู่กับที่เขาสั่งมา
ค่ะ อืม
แล้วทีนี้เราก็ วัดขาอย่างนี้นะ
ก็คือปริมาณว่าเราจะจุ่มถึงตรงไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับก็ พอเราจุ่มเสร็จถึงไม้ใช่ไหมฮะถึงขาเราก็สะบัดออกแล้วทีนี้ไอ้ตรงที่กระบะนี่นะครับเราจะมีไอ้ยางบงหรือโกบัวตักมาสักสองสามกะละมังนะครับมาคลุกเข้ากันกับไอ้ไม้ที่เราชุบน้ำขึ้นมาใช่ไหม
ในนี้ อ่า
จนมันหมาดนะครับแล้วก็ทำความสะอาดให้มันแล้วก็ไปวางที่ลังอีกใบหนึ่ง
ก็คือผึ่งไว้ก่อน
หมายความว่ามีไม้อยู่ สิบเก้า ยี่สิบ กิโลก็แล้วแต่นะครับเราจะต้องทำแบบนี้ให้ทั้งหมดเป็นรอบๆไป
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ คือการ รูดธูป
อืม
ธูปดอกใหญ่นะครับ ก็สำหรับ นี่ก็มีส่วนผสม เหมือนกันกับที่ทำธูปเส้นเล็กนะฮะใกล้เคียงกัน
ค่ะ
แต่ตัวนี้ต้องมาขยำกับน้ำต้องมานวดซะก่อนนะฮะ
อืม
พอนวดได้ที่ให้มันเข้ากันแล้วก็ก็คือ มีไม้กันธูปเส้นใหญ่มาก็ ช่างเขาก็ ทำการนวดเลยทำการรูดเลยนะฮะรูดธูปดอกใหญ่
ค่ะ จะสังเกตว่าตอนแรกคิดว่าธูปเส้นใหญ่เนี่ยจะใช้ในบล็อกพิมพ์ แต่อันนี้ไม่ใช่คือผสมมือแล้วก็ใช้ได้เลย
ครับใช้มือใช้ด้วยความชำนาญเลยนะครับเนี่ยเหมือนเหมือนอย่างที่กำลังทำอยู่นะฮะ
แต่ไซส์ที่ออกมานี่คือเท่ากันเป๊ะ
เท่ากันหมดครับ
ๆ อันนี้ก็คือผงที่ผสมกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับแล้วก็มาคลุกเคล้ากับน้ำนะฮะ
มาผสมน้ำทำให้มันเหนียวได้ที่เลย ไม่ต้องเอาผงๆเหมือนเมื่อสักครู่
ถ้าพูดถึงก็เหมือนกับเรานวดขนมจีนสมัยโบราณนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยแล้วแล้วก็มีผงอีกส่วนหนึ่งเขาจะเรียกว่า ไอ้จันขาวที่เศษของจันขาวมันหยาบนะฮะ
ค่ะ
แต่พอ คือคือเราใช้ทำธูปอย่างเล็กไม่ได้แต่ถ้ามาคั้นมานวดแบบนี้มันได้นะฮะ
อืม
ก็ก็คือไม่ต้องเสียทิ้งอ่ะ
อ่า ก็คือจากที่เราใช้ร่อนๆอะไรที่เขาออกมาแล้วมันก็จะมีเศษที่มันใหญ่กว่าตะแกรง
ครับ ก็เป็น เศษสิ่งเหลือใช้ว่างั้นเถอะ
อืม
แล้วก็มาทำตรงนี้นะฮะ สัมผัสดู
กำทอหน่วยไข่นี่
จะไหวไหมเนี่ย
เอาเท่า เอาเท่าหน่วยไข่
ชอบไข่ชอบไข่
อันนี้ใหญ่ไป
อันนั้นมันไข่ห่าน
ลืม <laughs> อันนี้ ไม้ ไม้นี่เราก็ใช้ไม้แบบไม้ไผ่ธรรมดาอันนี้เรามีมีส่งมาจากร้านหรือว่าเราทำเอง
ครับไม่ไม่ไม่ไผ่ธรรมดา ฮะ
ซื้อวัด
เลย
ซื้อทั้งนั้นเลยครับ
ซื้อหมดซื้อวัสดุหมด
เอาด้านไหนเข้าอะคะ
ได้ทั้งนั้น
ได้ทั้งนั้น
ส่วนใหญ่ก็มาจากชัยนาท
อ๋อ
แต่เมืองร้อยเอ็ดเราก็มีนะครับก็พอมีแต่มันรู้สึกจะ
เอาให้มันติดปลายใช่ไหมคะคุณพ่อเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
ครับครับ นั่นนั่น เดียวเอาเอาจุ่มลงเอาเอามันจุ่มลง
เอามือจุ่ม
ไม่ใช่เอาอันนั้นนะ
เอาอันนี้จุ่ม
ครับจุ่ม จุ่มแล้วเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมามาบี้ลองดูสิ อ่านั่น
อ้าว
ทำให้มันยืดไปทางขา ไล่ไป
ดึงลงมา
เออก็ดึง
มันไม่ลงอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่พี่ทำให้เจ้าดูใหม่
มันมาลงง่ายๆ
อ่าเดี๋ยวให้พี่เขาทำให้ดูมาอ่าเอาทำพร้อมๆกันเลยทำพร้อมๆกันเลย
เอาใหม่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 
เอาเอาอันนี้เอา
อ่ะเออ
อ่า <laughs> เปลี่ยน
สมมติสมมติ
เนี่ย
อันนี้ก็จุ่ม
เออ
จุ่มแล้วยัง จุ่ม
จุ่มแล้วก็มาอ่าอ่าบีบบีบเขาบีบ
แล้วก็ รูดเลยเหรอคะ
เอามือนี่จุ่มอีกซะก่อน
บีบเขา
เอามือ
อ่า
เพื่อเพิ่มความเหนียวความเหลือความให้
นี้จุ่ม
อ่า
ความ
มันเหนียว
ความเปียก
ลื่นใช่ไหม
ความลื่นไหม
ความเปียกมันจะลื่นไงอ่าอ่ามัน
เออแค่ว่าทำเป็นไว้แค่ว่าเรียบ
อ่าอ่ากำขยับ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 
ไปเรื่อยๆแล้ว
จุ่มน้ำต้องอีกมือข้างนี่
จุ่ม แล้วก็รูด
เบาเบา
อืม
อ๋อต้องเบาๆด้วย
เบาเท่าไหร่ยิ่งดี
เบาๆแล้วก็ต้องให้มันได้ที่นะ
เออมือนี่ต้องยุบขนาดนี้
มือต้องได้ที่นะถ้าถ้าเอียงไปก็เฉแล้วนะ
เออ
อย่างที่คุณพ่อบอกเมื่อสักครู่อันนี้ก็คือธูปที่แห้งแล้ว
ครับ
แล้วก็แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วจะออกมาเนื้อสีขาวๆ
ครับมันจะ เป็นสีขาว
อื
แล้วก็เบาขึ้นนะฮะ
ม เบาขึ้นใช่แล้ว
หลังจากนั้นเขาก็ไปพันไอ้ตรงขามันนะ
พันขาที่ว่าเป็นกระดาษสาสีสีอ๋อ
ขาสีแดงสีชมพูนะครับแล้วก็ เออจะจะต้องต้องมี แบรนด์มีกาธูปยี่ห้ออะไรนะฮะใส่ในนี้แล้วก็มีถุงอีกทีหนึ่งถุงพลาสติก
อ่า ครอบเพื่อไม่ให้ผงธูปมันกระจัดกระจาย
ครับแล้วก็ พอบรรจุเสร็จลงมาที่ใช่ไหมตรงขานี่เขาก็ต้องจี้ไฟอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ทำไมอะคะ
ก็ให้ขามันอยู่
อ๋อแล้วก็เห็นเนื้อธูปด้วยไม่ใช่มีแค่สีขาวอย่างนี้เท่านั้น
ครับมิดชิดดี ครับ
มีสีนี่อันนี้สีอะไรคะคุณพ่อ
อันนี้สีดำฮะธูปดำ
สีดำ มีสีดำสีเหลือง
ธูปดำ สีเหลือง
โอ้อันนี้คือสรรพคุณอะไรต่างกันไหมคะหรือว่าเล่นสีเฉยๆค่ะ
ก็ สรรพคุณนี่มันก็ ไม่แตกต่างแต่เล่นสี เพราะว่าตลาดต้องการสีนั้นสีนี้
อื ม อื
ใน
ม
บางภาคเขาต้องการธูปเขียวบางภาคต้องการธูปสีเหลืองอะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ หรือว่าแล้วแต่การใช้งานด้วยเนาะ
ครับครับมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของของที่เขาสั่งมานะฮะ
ค่ะ
ละแวกต่างๆหรือจังหวัดต่างจังหวัดนะครับใช้ใช้ของไม่เหมือนกัน
อ่า ค่ะ
แต่ใช้บูชาพระบูชาเจ้าเหมือนกันแต่แต่เขานิยมสีคนละอย่างกันนะครับ
อันนี้ก็คือจุ่มก้านเรียบร้อยแล้วสำหรับธูปเล็ก
ครับอันนี้ก็พร้อมที่จะ บรรจุเข้าหีบห่อนะฮะ
อันนี้พร้อมแล้ว
ถ้าตากขาขาแห้งเสร็จแล้วก็คือบรรจุ
ค่ะ
ก็เอาออกตลาดเท่านั้นเองนะครับ
สวยมากอะเวลาตากแล้วเหมือนดอกไม้ยิ่งขาแบบว่าสีแดงหรือว่าธูปสีเหลืองแล้วตากออกมาจะสวยมาก
ครับ ครับ ถ้ามันมาแล้วมันก็ไม่เปลี่ยนสีถ้า ทำเสร็จแล้วสองสามวันไม่ได้ตากมันจะค้ำนิดหนึ่งนะจะเป็นสีเหลืองก็ค้ำจะเป็นสีขาวก็ค้ำสีอะไรก็ค้ำนะถ้าไม่ได้ตาก คือหน้าฝนเป็นอุปสรรคของพวกทำธูป ปัญหาต้องหยุดงาน
แล้วถ้าถ้าอย่างนั้นแสดงว่าช่วงหน้าฝนธูปของเราก็คือจะออกจะออกตลาดน้อย
ไม่หยุด ครับมันมัน แต่ขายดี
แต่ขายดี
เพราะว่าผลิตได้น้อย
อ่า
<laughs> ถ้าหน้าแล้งก็สูสีนะครับ ผลิตก็ได้แดดก็มี
โหจุ่มลงไปอย่างนี้เลยเหรอคะ
เรียกว่าใส่ใช่ไหม
อันนี้ก็คือสีสีผสมสี
จุ่มลงไป
สีธรรมดาแต่ว่าต้องต้มก่อนด้วย
ครับที่ต้มเสร็จนะต้มเสร็จ มันจะไม่ได้ขึ้นราไง
แล้วเราจะดูยังไงว่าจุ่มเท่าไหร่พอดี
อ้าวจุ่มเสร็จแล้วก็สะบัดออกไป เอาสีเข้มฮะ
สวยมาก
สีนี่ต้องเข้มแล้วดูเขาลายเขาวาง
ค่ะ
นี่คือช่าง
โอ้โห
เอาอีกสักนัดสิ
อันนี้ก็จะจุ่มมาให้พอดีกับธูปที่เราคือก้านธูปที่เหลือ
อ่าคือคือเนื้อเนื้อเนื้อถึงไหนแล้วก็ขาก็มีอมนิดเดียว
อ่า
อ่า ถ้า จุ่มขาสีแดง
ค่ะ
ไม่ถึงไอ้ตรงเนื้อเขาสดนะ มันจะเป็นอะไรล่ะ อ่า มันจะด่างๆนะครับถ้าถ้าเราไม่นั่นนะ
แล้วตากขาอย่างนี้นี่นานเท่าไหร่อะคะคุณพ่อถึงเก็บได้กว่าแห้ง
อืม ไม่ถึงชั่วโมง
ไม่ถึงชั่วโมงก็เก็บได้แล้วโอ
ครับไม่ถึงชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงเก็บ้ได้เพราะว่าถ้ามีแดดอย่างนี้แหละทั้งลมเป่าด้วยแดดด้วยก็เก็บได้อ่า
แสดงว่าหน้าร้อนนี่เราจะผลิตธูปได้เยอะมาก
มากเลยครับ
แต่ก็ไม่พอขาย
แต่มันก็ไม่พออีกจนได้แหละ
ค่ะ เมื่อสักครู่มืออาชีพทำมัดใหญ่ๆเลยนะอย่างน้อยๆนี่เป็นพันดอกแต่ว่าของเรามือสมัครเล่นขอ ขอลองดูถ้าเผื่อได้แล้วเดี๋ยวจะมา แถวนี้บ่อยๆ <laughs> จุ่มลงไปเลย
จุ่มไปเลยครับ
จุ่มลงไปเลย คุณพ่อบอกว่าต้องให้ต้องให้มันกินเนื้อธูปนิดนึง
นิดหนึ่ง ครับผมเออกำลังสวยเลยสวยมาก
อันนี้ก็ได้กลับบ้านอีกแล้วสองดอก <laughs> พึ่งได้เลยนะคะ
ครับครับ
อุ้ยเขาสีเขากินเนื้อได้สวยมากเลยนะ เอาละค่ะหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้ตากไว้เต็มลานบ้านไปหมดเลยแล้วก็คือแห้งแล้วเราก็เก็บเข้ามาใช่ไหมคะ เยอะมากตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการทำอะไรคะคุณแม่คะ
ตอนนี้กำลังห่อจ้ะ
ห่อ
ค่ะ
ข้าวห่อ
อ๋อปกติแล้วห่อเนี่ยเราจะนับเส้นไหมคะหรือว่าเราจะใช้วิธีการไหนในการที่จะทำให้เขา
ไม่ไม่ได้นับจ้ะเรากำขึ้นมาเลย
ไม่ได้นับ อืมก็คือ
มันจะมีกำใหญ่เราจะใช้สายวัดแต่กำเล็กเราใช้มือ จ้ะ
อ๋อ
มันจะมีตัวนี้เราใช้มือ
ค่ะแล้วอันนี้ก็คือเราจะต้องใส่เขาเรียกอะไรนะแบรนด์ ใส่ยี่ห้อของเราเข้าไปยี่ห้อของเราชื่อยี่ห้ออะไรคะคุณแม่คะ
กระดาษ นี่ค่ะพรศักดิ์สิทธิ์จ้ะ
อ่า พรศักดิ์สิทธิ์นะคะเจอที่ไหนอุดหนุนกันด้วยนะคะ
ก็
หอมมาก
ผลิตอยู่ที่นี่
ค่ะ
มีโทรศัพท์ให้ติดต่อได้ด้วย
แต่ว่าสามารถซื้อได้ทุกที่เลยนะผลิตจากที่นี่แต่ว่าซื้อได้ทั่วประเทศเลยทีเดียว
ครับ
Royette News Stories.